สวัสดีค่ะ มาพบกันกับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดง ก็เหมือนเดิมนะคะ ก่อนที่เราจะไปอัปเดตข่าวสารกัน ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็รบกวนกดไลค์กันคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดหน่อยนะ ส่วนสำหรับใครที่เพิ่งเคยเข้ามาฟังเสียงแอดครั้งแรก ก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยล่ะ เพื่อที่หลังจากนี้เวลาที่แอดลงคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องของแอดกันนะคะ และถ้าทุกคนเข้าใจตรงกันแล้ว เราก็ไปอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงในรอบเช้านี้พร้อมๆกันได้เลย มาเริ่มต้นกับบทสัมภาษณ์ของบรูโน่ เฟร์นันเดสก่อนเลยนะคะ เพราะเมื่อคืนเขาได้ออกมาเปิดเผยด้วยนะคะว่าถึงแม้จะเป็นกัปตันทีม เขาก็จะไม่เปลี่ยนสไตล์การเล่นที่ดุดันและแข็งแกร่งแต่อย่างใด ก็สำหรับบรูโน่ เฟร์นันเดสในตอนนี้ก็เป็นกัปตันทีมคนใหม่ของปีศาจแดงอย่างที่ทุกๆคนรู้กันนะคะ ซึ่งเมื่อคืนนี้มันก็มีเว็บไซต์สโมสรของปีศาจแดงนี่แหละ ได้เชิญบรูโน่เข้ามาพูดคุยกันในรายการ แล้วก็ถามตรงๆเลยนะคะว่าคุณเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับช่วงนี้ที่มีบรรดาหลายต่อหลายคนได้ออกมาวิเคราะห์ว่าการที่คุณเป็นกัปตันทีมคนใหม่อาจจะทำให้คุณเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงในสไตล์การเล่นอาจจะนุ่มลึกขึ้นอะไรประมาณนี้ บรูโน่ก็ตอบประมาณว่าแน่นอนก่อนที่ผมจะบอกสิ่งต่างๆเกี่ยวกับความรู้สึกผมจะต้องกล่าวขอบคุณทุกๆคนที่สนับสนุนในการเป็นกัปตันทีมของผมแน่นอนว่ามันเป็นช่วงเวลาที่สวยงามสำหรับผมมากๆที่ผมได้เล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นง่ายๆผมไม่เคยคิดจะฝันถึงมันด้วยซ้ำเพราะมันอยู่เหนือความฝันของผมแต่มันก็ทำให้ผมรู้สึกภูมิใจมากๆกับสิ่งที่ผมได้ทำมันเป็นความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่นะ แต่ความรับผิดชอบยิ่งใหญ่กว่านั้นก็คือการที่คุณได้เป็นส่วนหนึ่งของสโมสรแห่งนี้ ดังนั้นสำหรับผมแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะเหมือนเดิม ผมจะไม่เปลี่ยนแปลงตัวตนของผม ผมจะรักษามาตรฐานคงเดิมเอาไว้ และพยายามทำให้ดีที่สุดในฐานะกัปตันทีม เหมือนตอนที่ผมยังไม่ได้เป็นกัปตันทีม บรูโน่ก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้ ก็เป็นการยืนยันเหมือนเดิมนะคะว่าบรูโน่เขาจะไม่เปลี่ยนสไตล์การเล่นนะ ก็คงจะต้องเห็นบรูโน่เนี่ยวิ่งใส่กรรมการกันเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ ทีนี้มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของอังเดร โอนาน่าต่อเลย เมื่อคืนเขาได้ออกมาเปิดเผยนะคะว่าทำไมเขาถึงได้เลือกใส่เสื้อเบอร์ 24 นะคะ ก็สำหรับอังเดร โอนาน่าตอนนี้ก็ได้กลายเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งคนใหม่ของปีศาจแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แต่ก็ยังไม่ได้ลงสนามให้กับทีมอย่างเป็นทางการนะคะ ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาโอนาน่าก็ได้ถูกเว็บไซต์สโมสรอีกแล้ว เชิญเข้ามาให้สัมภาษณ์ในรายการนะคะ แล้วก็ถามว่าคุณมีเหตุผลอะไรหรอ ทำไมถึงเลือกที่จะใส่เบอร์ 24 ซึ่งปกติผู้รักษาประตูเขาไม่ค่อยจะใส่เบอร์นี้กันนะ อังเดร โอนาน่าก็ตอบประมาณว่าสำหรับเรื่องนั้นมันก็เป็นเหตุผลส่วนตัวของผมนะ หลักๆก็คือมันเป็นเลขวันเกิดของผม แล้วมันก็ตรงกับปีเกิดของผมด้วย ซึ่งผมคิดว่ามันยอดเยี่ยมมากๆสำหรับเสื้อเบอร์นี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมก็ใส่เบอร์นี้มาโดยตลอด แล้วผมก็ชอบมันมากๆ และผมก็ไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงอะไรมันแต่อย่างใด อังเดร โอนาน่าก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้ และหลังจากนั้นนักข่าวเจ้าเดิมก็ได้ถามเพิ่มเติมประมาณว่า แล้วคุณมีความรู้สึกยังไงบ้างที่ได้ย้ายจากอินเตอร์มิลานมาอยู่กับปีศาจแดง โอนาน่าก็ตอบว่า โอ้ ผมก็ต้องภูมิใจมากๆสิ มันไม่ใช่ว่าจะย้ายมาอยู่ได้ง่ายๆนะสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย สำหรับผมเนี่ยถ้าหากคุณสามารถเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ แสดงว่าคุณถือเป็นนักเตะอีกหนึ่งคนที่มีศักยภาพพอที่จะเล่นอยู่ในสโมสรที่ดีที่สุดในโลก ซึ่งผมคิดว่าผมเนี่ยควรที่จะรับมันนะ เพราะผมเนี่ยพยายามอย่างเต็มที่ที่จะก้าวขึ้นมาถึงจุดจุดนี้ แล้วผมก็ทนรอไม่ไหวแล้วที่จะได้ลงสนามให้กับสโมสรแห่งนี้ ผมเนี่ยอยากจะเก็บคลีนชีทให้กับทีมให้ได้มากที่สุด แต่มันก็ไม่ใช่ว่าผมจะทำมันได้ง่ายๆ ผมต้องอาศัยเพื่อนร่วมทีมที่ดี กองหน้า กองหลัง และกองกลาง ทุกคนเป็นองค์ประกอบรวมของทีม รวมถึงโค้ช แล้วก็ตัวของผมเองด้วย เราจะต้องเก็บคลีนชีทให้ได้ในหลังจากนี้ อังเดร โอนาน่าก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวสารของอเล็กเตลิสหน่อยดีกว่านะคะ พอเมื่อคืนเขาก็ได้ออกมาเปิดเผยความรู้สึกนะคะว่ารู้สึกยังไงบ้างตอนที่เล่นให้กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็กล่าวอำลาทีมด้วยนะ ก็สำหรับอเล็กเตลิสเมื่อวานทุกคนก็น่าจะทราบข่าวกันมาบ้างนะคะว่าเขานั้นได้ไปเปิดตัวกับสโมสรอัลนาเซอร์อย่างเป็นทางการตามพี่โดไปแล้วนะคะ โดยดีลนี้เนี่ยปีศาจแดงก็จะได้ค่าตัวมาประมาณสัก 10 ล้านยูโร หรือถ้าตีเป็นเงินปอนด์ก็ประมาณ 8.7 ล้านปอนด์นะ ก็ถือว่าไม่ขาดทุนสักเท่าไหร่ ซึ่งหลังจากนั้นทางเตเลสก็ได้เขียนข้อความผ่านโซเชียลมีเดียถึงความรู้สึกที่เพิ่งจะย้ายออกจากปีศาจแดงมาอยู่กับอัลนาเซอร์ด้วยนะคะ โดยเตเลสโพสต์ประมาณว่าความพยายามอย่างหนัก การทุ่มเทอย่างหนัก พรสวรรค์และแรงศรัทธาทั้งหมดทั้งมวล คือหัวใจหลักที่ทำให้ผมนั้นดำเนินชีวิตอยู่ในปัจจุบันนี้ เมื่อผมมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมจะเลือกถึงความฝันที่จะได้เล่นอยู่ในหนึ่งในสโมสรที่ดีที่สุดในโลก สโมสรยักษ์ใหญ่ที่มีแฟนบอลที่น่าทึ่ง เมืองที่ผมได้รู้จักกับเพื่อนใหม่ และผมมีความสุขมากๆ แต่วันนี้ผมได้ปิดบทบาทอันเหลือเชื่อและทางเลือกใหม่ๆของผม แต่โปรดวางใจว่าในอาชีพของผม ผมให้เกียรติทุกๆเวลาของการฝึกซ้อม และเกมที่ได้ลงเล่น และได้สวมเสื้อให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ขอบคุณมากๆสำหรับสโมสรแห่งนี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อเล็กเตเลสก็กล่าวอำลาสโมสรปีศาจแดงเอาไว้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวสารของเอริก เบยี่ต่อเลย เพราะเมื่อคืนมันมีการเปิดเผยจากสกายสปอร์ตนะคะว่าสโมสรอัลนาเซอร์ก็เตรียมที่จะทาบทามเอริก เบยี่เข้าสู่ทีมอีกหนึ่งคนด้วยนะคะ โอ้โห ก็สำหรับสโมสรอัลนาเซอร์ต้องบอกว่าในตลาดครั้งนี้ก็เล่นใหญ่ไม่แตกต่างจากครั้งที่แล้วเลยนะ ครั้งที่แล้วเนี่ยก็ดึงคริสเตียโนโรนัลโดเข้าเสริมทีมนะคะ และในตลาดครั้งนี้ก็ดึงนักเตะดังๆเข้าสู่ทีมเยอะแยะไปหมดเลยล่าสุดก็เพิ่งได้อเล็กเตเลสเข้าสู่ทีมไปเมื่อคืน แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยก็เตรียมที่จะเซ็นซาดิโอมาเน่อดีตแข้งจากหงส์แดงลิเวอร์พูลเข้าไปอีกด้วยนะ เพียงแต่ยังไม่หยุดแค่นั้น เพราะเมื่อคืนที่ผ่านมาสกายสปอร์ตได้ออกมาเปิดเผยว่าอัลนาเซอร์เนี่ยได้มีการส่งตัวแทนเข้าไปพูดคุยเจรจากับเอเย่นต์ส่วนตัวของเอริกเบยี่รวมถึงตัวของเอริกเบยี่ด้วยนะคะ โดยทางสื่อเปิดเผยนะคะว่าข้อเสนอที่ยื่นให้เอริกเบยี่พิจารณาเนี่ยเขาจะให้เบยี่เซ็นสัญญาในระยะเวลา 3 ปีนะ แล้วก็จะให้ค่าตัวในดีลนี้เนี่ยกับปีศาจแดงประมาณสัก 20 ล้านปอนด์ แถมเท่านั้นไม่พอนะคะ ทางสื่อยังเปิดเผยได้ว่าในดีลนี้เนี่ยตัวการในการเดินดีลมันเป็นทางด้านคริสเตียโนโรนัลโดที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในดีลนี้ แล้วก็เป็นคนต่อสายตรงไปเกลี้ยกล่อมให้เบยี่ตัดสินใจย้ายมาเล่นให้กับอัลนาเซอร์ โดยในตอนนี้เอริกเบยี่เนี่ยน่าจะถูกทีมปล่อยออกไปแทบจะ 100% นะคะ เนื่องจากเขาก็ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมมาโดยตลอดนะ และในการทัวร์ปรีซีซั่นที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เบยี่ก็ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมด้วยนะคะ โอ้โห ก็ต้องบอกว่าสำหรับตามข่าวที่เขาบอกว่าสามารถขายให้อัลนาเซอร์ได้ประมาณสัก 20 ล้านปอนด์เนี่ย แอดมินก็อยากจะแนะนำสโมสรว่าควรที่จะผูกโบแล้วก็ใส่พานแถมไปด้วยนะคะ เนื่องจากว่าเป็นราคาที่ไม่น่าเชื่อว่าอัลนาเซอร์จะกล้าทุ่มซื้อนักเตะอย่างเอริกเบยี่ที่หลักๆเนี่ยนอนอยู่ในโรงพยาบาลมากกว่าที่จะลงสนามให้กับทีมนะคะ ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวภายในสโมสรกับนักเตะอย่างอารอนวานบิสก้ากันหน่อยดีกว่านะคะ เมื่อคืนได้มีการเปิดเผยว่าในตอนนี้นะคะสโมสรเนี่ยเตรียมที่จะใช้ออปชั่นในการขยายสัญญาของเขาต่อไปอีก1ปี ก็สำหรับอารอนวานบิสก้าในปัจจุบันนี้ก็อายุ 25 ปีนะ แล้วสัญญาของเขานั้นก็จะหมดลงในซัมเมอร์หน้า แต่ก็ยังมีออปชั่นเสริมขยายสัญญาออกไปอีก1ปีนะ เพียงแต่ปีศาจแดงจะไม่รอให้สัญญามันใกล้จะหมดลง เนื่องจากในช่วงปีซีซั่นนี้ที่อารอนวานบิสก้าเดินทางไปทัวร์กับเพื่อนร่วมทีมเนี่ย เขาทำผลงานได้ดีมากๆ เรียกได้ว่าทำให้เทนฮากเนี่ยพอใจกับฟอร์มการเล่นโดยรวมมากๆ แล้วก็เลยเข้าไปพูดคุยกับสโมสรว่าควรที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับอารอนวานบิสก้าได้แล้ว เพื่อที่จะทำให้ในซีซั่นหน้าเนี่ยเขามีสมาธิจดจ่อกับทีมอย่างเต็มที่จะได้ไม่วอกแวก ซึ่งล่าสุดค่ะทางสปอร์ตโมได้ออกมาเปิดเผยว่าทางสโมสรก็ได้รับเรื่องนี้เข้ามาพิจารณานะคะ แล้วก็ได้มีการเปิดเผยว่าเตรียมแล้วนะคะ ที่จะใช้ออปชั่นเสริมในการต่อสัญญาของวานบิสก้าออกไปตั้งแต่เนิ่นๆเลย แถมแค่นั้นไม่พอเกี่ยวกับเรื่องสัญญาฉบับใหม่แบบระยะยาวเนี่ยก็ถูกยกขึ้นมาพูดถึงด้วย แต่ทางสื่ออ้างว่าในตอนนี้มันยังไม่ใช่ประเด็นหลักสักเท่าไหร่ ประเด็นหลักก็คืออยากจะให้วานบิสก้าทำผลงานให้ดีกับทีมในซีซั่นหน้าก่อนนะคะ เพราะมีความเป็นไปได้ว่าเขาจะถูกเลือกให้เป็นแข้งในตำแหน่งเบอร์หนึ่งของทีมนะคะ เนื่องจากเอริก เทนฮากชื่นชอบผลงานเกมรับที่เขาเล่นมากๆเลย เรียกได้ว่าเวลาเจอกองหน้าตัวจี๊ดเนี่ยไม่เคยทำให้ผิดหวังแต่อย่างใด แต่เกมรุกเนี่ยจำเป็นต้องพัฒนา และในช่วงปีซีซั่นนี้เอริก เทนฮากก็เคี่ยวเข็น และพยายามพัฒนาเกมรุกของวานบิสก้าให้มันพัฒนาขึ้นนะคะ ซึ่งเขาเองก็ทำได้ค่อนข้างน่าพอใจนะ ทีนี้มาปิดท้ายกับข่าวจากทางฟาบริซิโอ โรมาโน่กันหน่อยดีกว่านะคะ เพราะเมื่อคืนที่ผ่านมาทางโรมาโน่ได้ออกมาเปิดเผยว่า ในตอนนี้เฟร็ดเนี่ยเขาต้องการย้ายออกจากทีมแบบเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะคะ ก็สำหรับเฟร็ดต้องบอกว่าในตอนนี้ยังไม่รู้ว่าอนาคตของเขาจะได้ย้ายไปอยู่กับสโมสรไหนนะคะ แต่อนาคตกับปีศาจแดงเนี่ยน่าจะจบลงแล้วนะ โดยในตอนนี้ก็มีข่าวเชื่อมโยงอยู่กับประมาณ 3 ทีมนะคะ ก็คือฟูแล่ม เวสต์แฮมยูไนเต็ด แล้วก็ทีมจากประเทศซาอุดิอาระเบีย ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมามันก็มีความคืบหน้าที่ถูกรายงานออกมาจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะ โดยโรมาโน่ก็เขียนข้อความเอาไว้สั้นๆประมาณว่า ในตอนนี้เฟร็ดเนี่ยมีความต้องการที่จะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตลาดซัมเมอร์ครั้งนี้เลย เพียงแต่รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยทางโรมาโน่ก็ไม่ได้บอกอะไรไว้สักเท่าไหร่นะ แค่บอกเอาไว้ว่าเดี๋ยวในเรื่องนี้เนี่ยเขาจะมาอัปเดตให้ทุกๆคนฟังกันอีกทีในช่วงสัปดาห์หน้าประมาณนี้นะคะ โรมาโน่ก็โพสต์เอาไว้แค่นี้นะ ก็ผ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงในรอบเช้านี้ ก่อนที่จะจากกันไปขอย้ำอีกทีนึงนะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็รบกวนกดไลค์กันคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดหน่อยนะคะ ส่วนสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของแอดละ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ